สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ในสายตาเขา เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง เจ็ดดาบ Devil Tower Queen of Cups Magician Queen of Swords Strength เจ็ดเหรียญ เก้าไม้ Justice คุณมีปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาอะ ผู้อ่านรู้สึกว่า เหมือนเขาแบบทั้งรักทั้งชังคุณนะ ตัวเขาอะเขาหลงเสน่ห์คุณแหละ เขาหลงเสน่ห์เขาชอบคุณมากๆ แต่มันมีอาการเหมือนแบบ เหมือนคนน้อยอกน้อยใจ เหมือนมีอาการหึงหวง อยู่ในเนี้ย เป็นความรู้สึก ที่จับได้อะ ที่จับความรู้สึกของเขาได้อะนะ เพราะสิ่งที่เขามองคุณอะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเนี่ยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ น่ารัก อ่อนหวาน อ่อนหวานอ่อนโยน น่ารัก น่าเอ็นดู เป็นแบบ คือดีแบบดีมากๆอะ เวลาดีก็ดีใจหายอะ แต่ถ้าเวลาร้ายคุณก็ร้ายได้แบบ เป็นนางมารร้ายได้เลย เป็นแบบ เป็นนางมารร้าย เป็นเยตัวร้าย เป็นคนที่แบบ เชือดได้แบบเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณ ถ้าเวลาที่คุณต้องการอะไร คุณจะมาแนวแบบออดอ้อน เอาอกเอาใจ คุณจะน่ารักมาก แล้วเขาก็หลงคุณ ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ยอมคุณทุกครั้ง ตัวเขาเอง ทั้งที่รู้ว่า เวลาที่คุณทำดีด้วย หรือเวลาที่คุณมาเอาอกเอาใจ เพราะคุณมีจุดประสงค์ มีสิ่งที่คุณอยากได้ คุณหวังผลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้แหละ แต่เขาก็ยอม ให้คุณทุกครั้ง เหมือนประมาณว่าแพ้ทาง เขาแพ้ทางคุณ ทั้งที่รู้นะ รู้ทันนะ แต่ก็ยอม เพราะคุณจะมีวิธีการพูด วิธีการกระทำอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เขาอะต้องใจอ่อน ส่วนหนึ่งก็คือเพราะเขาชอบคุณอยู่แล้ว เพราะเขาหลงเสน่ห์คุณอยู่แล้วด้วย พอคุณมาทำแบบเนี้ย แล้วคุณเองเนี่ย น่าจะรู้วิธีว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหน คุณรู้ว่าต้องทำยังไง ต้องพูดแบบไหน ต้องทำท่าทางยังไง เอาอกเอาใจยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะใจอ่อน เขาจะต้องยอมคุณ คุณรู้ <laughs> มันเหมือนคนสองคนที่รู้ทันกัน แต่ว่ามันก็แพ้ทางกันอะ โดยเฉพาะเขาอะแพ้ทางคุณ แล้วเขาอะก็มองว่าคุณนะ บางครั้งเนี่ย คุณก็ใจร้าย ใจร้ายมากๆด้วย เขา เหมือนเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นด้วยนะ แอบมีคนอื่น แอบแบบ แอบไปคุย แอบไปกิ๊กกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย แอบหว่านเสน่ห์ แอบชักชวน เย้ายวนคนอื่น แล้วคุณเป็นคนที่ อันนี้ที่เขามองนะ คุณเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเนี่ย คุณจะคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อน คือจะคิดว่าคุณจะต้องชั่งน้ำหนักก่อนว่า มันมีผลดีกับคุณยังไง หรือไม่มีผลดีกับคุณยังไง ถ้าอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับคุณ คุณก็จะไม่สนใจ คุณก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอะไรที่โอเคมันมีประโยชน์กับคุณ มันจะเป็นผลดีกับคุณในภายภาคหน้า คุณก็จะทำ ประมาณนั้น คือผู้อ่านไม่รู้นะว่าคุณเป็นแบบนี้จริงไหมแต่มันเป็น สิ่งที่เขามองคุณน่ะ คุณก็เห็นเนาะไพ่มันออกมาแบบ แนวเนี้ย เจ็ดดาบมันเหมือนแบบ ดูเหมือนคุณมีลับลมคมในมีความลับอะไรเนี่ยมันตามมาด้วยเดวิลซึ่งผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเขามองนะเขามองว่าคุณน่ะอาจจะมีคนอื่นมีคน มีแบบมีกิ๊กมีอะไรแอบซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องของ ชู้สาวรักสามเศร้าเราสามคนหรือหลายคนก็ได้แอบซ่อนเอาไว้ แล้วคุณจะดีเฉพาะเวลาที่คุณมีจุดประสงค์คุณมีเป้าหมายเท่านั้น เขาก็รู้ว่าคุณเป็นแบบนี้แต่เขาก็ ยังชอบคุณก็ยังรอคุณคุณแบบว่าทำอะไรเนี่ยคุณจะหวังผล คุณจะรอดูว่ามันจะมีอะไรที่ดีกับตัวคุณบ้าง แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ดั่งใจอะ โวยวายนะ โวยวายบ้านแตก อารมณ์ร้อนด้วยใจร้อน บางคนปากจัด เวลาโมโหเงี้ยคือแบบ ด่ารุนแรงเลย แบบโวยวายนะคะ แบบ ข้างบ้านเนี่ยได้ยินหมดอะ ว่าทะเลาะอะไรกันมีปัญหาอะไรกันคือรู้หมด เพราะถ้าเวลาคุณโกรธคุณตะโกน คุณโวยวายแบบบ้านแตกแบบนั้น โอเค อันนี้ก็คือ สิ่งที่เขามองคุณเนาะ แต่ว่าผู้อ่านก็อยากรู้อะในเมื่อเขามองคุณแบบเนี้ย แล้วเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะ King of Swords Three of Cups <laughs> Page of Cups เห็นไหม มันเป็นอะไรที่แบบแพ้ทางอะคือ นะหลงเสน่ห์ ทั้งที่เขามองคุณค่อนข้างเป็นในแง่ร้ายนะค่อนข้างเป็นแบบ ยายตัวร้ายในตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขา ก็ยัง รักคุณ ก็ยังชอบคุณก็หลงเสน่ห์คุณอะคือแบบมันเหมือน ก็รักไปแล้ว จะร้ายแค่ไหนฉันก็ยังรักเธออยู่อย่างเงี้ย อารมณ์นั้นน่ะ ทั้งๆที่รู้นะ รู้ทุกอย่างเลย รู้ว่าคุณไม่ดีกับเขายังไง หรือว่ารู้ว่าคุณเป็นยังไง ไม่ดีมีข้อเสียอะไรบ้าง ตรงไหนบ้าง รู้ว่าคุณอาจจะมีคนอื่น แต่ก็ยังไงล่ะ ก็รักอ่ะ ก็ยังยอม ก็ยังตัดใจไม่ได้ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ผู้อ่านไม่รู้นะว่าคุณเป็นแบบนี้จริงๆไหม คุณมีคนอื่นจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่เขาคิดไปเอง คุณอาจจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้มีกิ๊ก ไม่ได้มีคนอื่นอะไรจริงๆก็ได้ แต่เขาอาจจะคิดว่าคุณมี เพราะอย่าลืมว่าคลิปนี้มันเป็นความคิดของเขา เป็นมุมมองของเขา ว่าเขามองว่าคุณเป็นยังไง เขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ใช่ไหม อาจจะเข้าใจผิดหรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ ผู้อ่านก็ไม่รู้ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ